บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับอยู่โดมครับ มาตรวจงานเด้อพี่น้องเด้อ ห้องพักนักดนตรีนะครับนี่อันนี้ก็สิเป็นเปลี่ยนสติกเกอร์ไหมครับ อันนี้จะเป็นปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนรูปนักแสดงใหม่
ใช่ค่ะ เป็นตัวใหม่
ครับเราก็อัปเดตล่าสุดไหม ครับ นี่ ครบ ตรวจเช็คดู โอ้ ส่งงานครับเพราะว่าผู้รับเหมาคน มันเรื่องความดี ไปเป็นไง ครับ โอเค ในบ้านพ่อบ้านคนใหม่คนนั้นครับปัดกวาดเช็ดถู
ล็อกมันไหม
แล้ว สีฟ้า สีฟ้าผ้า โอเค นี่อาจารย์ที่ได้อยู่เลยตัวนี้ไหม เดี๋ยว นี่หลูไป ให้หลูไป
บ่าวสาวเสียของห้องเป็นแขกรับเชิญ
สิได้อยู่แล้ว อาจารย์ทินอาจารย์ไพจิตร อาจารย์หวังหัวหน้าผู้นำทีมงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนละดอกคนละดอก
กะทิสำรองไว้แล้วครับ แล้วก็เอาไว้บ้านใหญ่อีกดอกหนึงมันมีสามดอกสามชุด
วันนี้มาตรวจความเรียบร้อยเนาะ
ครับ
วันนี้ครับ
ตรวจงานให้เพิ่น
ตรวจงาน
จะตามคำมั่นสัญญาดิ
ครับผม
ว่าสิหาเฮ็ดห้องพักให้นักดนตรีอยู่ดิ
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
นี่แหละฮะแต่ยังแซ่อยู่ว่าบ่าวสาวเสียของต้องหาแขกรับเชิญ
ต่อไปก็สิยาวๆไปหันก็สิเป็นห้องพักเกือนนั่นห้องพักแดนเซอร์ห้องพักหมอลำยาวเลยแหละครับนั่น ก็สิหลายล้านอยู่นั่นแล้วก็อาศัยจากพี่จากน้อง ผู้พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเมือง ผู้พี่น้องสนับสนุนเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน เฮาขยับขยาย องค์กรมันโตขึ้นนะครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆ
แม่นครับ ถือว่ากับพัฒนา ก็หาแต่มื้อฤกษ์งามยามดีตัวบัดนี้ เดี๋ยวโทรถามปู่ มื้อใดสิได้เข้ามาอยู่ก็ได้ โอเค
โอเคแล้วใช่ไหม มี แต่ว่ายามมันฝนตกกันสาด เราสิสาดบ่นั่น จะสาดเขา
ไปแล้วนะครับ ไปจบแบบเท่ๆ เลย ไป บ่าย 2 เด้อ
เดี๋ยวแม่เอาไปบ้าน ว่าเขาจะมาหลอกคุณ โอเค โอเค
อันนี้รถไฟของเสี่ยนนท์ครับ มาเมืองครับ
อันนี้คันเก่า
นี่กู้กันยังวะ กู้ปานท่านครับ รถอาจารย์ยะ รถอาจารย์ยะ รถไฟอาจารย์ยะ ที่ใส่พวกไฟบีมไฟต่างๆ ครับ อยู่รถคันนี้ครับ
เครื่องดนตรี
เสี่ยนนท์เอามานี่ เอามานี่แล้วป๋าอำนาจสิเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้น เป็นล็อกเป็นล็อกใส่บ่นี่ มอบหมายให้ป๋าอำนาจครับ นี่เอา เมืองอยู่ โห้ยดู แบบสิเป็นจังได๋ป๋า วิศวะ
พี่อาจารย์
วิศวะป๋าอำนาจ
โอ้ย ที่วางอะไรมันก็ซ้ำคือเก่า เป็นชั้นสี่ห้องสามชั้น ก็ย่างกลางย่างที่ไหนอะ อ๋อ ย่างช่องกลางเฉพาะเนี่ย
ไปไปไปรถเข้าไป
ยืนอยู่บ่ ก็ช่วงมันหน่อย
พอดีสิไปนะครับ ห้องอัดต่อ ให้กำลังใจน้องก้อยชลนีครับ ใส่ห้องอัด ใส่เพลงเมียนอกสมรสครับ ฝากแฟนๆ กันแล้วกัน ก็แล้วอีกงานครับ ฝากลำเพลินออนไลน์ ช้างชนช้างนะครับ ช้างชนช้าง นี่ ศึกช้างชนช้างครับ 29 เอ้ย 22 นี่ครับนี่ 22 นี่ 109 บาทครับ เดี๋ยวกำลังสิติดตามติดต่อศิลปินรับเชิญ พร้อมแดนเซอร์ครับ พร้อมแดนเซอร์ พร้อมโคโยตี้ครับนี่ ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับ 22 22 นี้นะครับ พร้อมครับ 29 ก็เป็นวันเกิดหนุ่มโจ บัตรเหมา 200 บาทครับ สองงานเลยครับ บัตรเหมา 200 บาท คอนเสิร์ตเบิร์ธเดย์ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน เดี๋ยวเฮาก็สิเดินทางแล้วครับ โอ้ แล้วก็ไอ้ติดตามเพจใหม่นำเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวข้าน้องขยับไปนี่ฝากพี่น้องติดตามเพจใหม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สด สาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สดนะครับ โปรไฟล์ตรงนี้เลยพี่น้อง เพราะว่ามันถูกปิดกั้นครับ เพจหลักเพจใหญ่ถูกปิดกั้นนะครับ ฉะนั้นคือต้องมาเพจนี้ครับพี่น้องครับ นี่ต่อไปสิเน้นไลฟ์สดทางนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงไลฟ์สดนี่ ซื้อเพจตามนี้เลยเด้อครับเด้อ นี่ แต่ว่าพี่น้องยังซื้อบัตรจองตั๋วอยู่หม่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจคือเก่าแหละครับ เพราะว่ามันได้เฮ็ดมาแล้วเด้ บัตร 109 บาท หรือบัตรเหมา 200 บาทเลยครับนี่ บัตรเหมาสองงานนะครับ สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจทักไปที่หม่องคำว่าส่งข้อความนี่ หรือพี่น้องซื้อบัตรเหมาเลยครับ สองงานครับ โอ้
หนีบมือเจ้าของมันนี่
มีคนรถพร้อมด้วย
ฝากแฟนๆ นะครับ 22 มื้อนี้วันที่เท่าใดก็มื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 16
16
มื้อนี้มื้อหมานมื้อโชคเลขออก
ครับ นี่ ศึกช้างชนช้างนะครับ นี่ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับ 109 บาท รถแห่ปะทะโคโยตี้ จัดอยู่ในโดมเฮานี่แหละครับ นี่ เอา โอเคครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ